หน่วยก็ต้องทำให้มันตรงกันกับสิ่งที่ต้องการนะ วัน1เดือนก็คือกี่วัน
30 วัน
ตอนนี้โจทย์ข้อนี้อาจจะ หลายคนเข้าใจผิดนะครับ เพราะฉะนั้นผมนิยามอย่างนี้ก็แล้วกันนะ นิยามว่า 1 เดือนเท่ากับ 30 วัน เดี๋ยวบางคนบอกว่าเอาแล้วถ้า 28 วัน ถ้า 31 วันล่ะ เอานิยามเลย นิยามเลยว่า 1 เดือนคือ 30 วัน นะครับ จะได้เข้าใจเหมือนกันนะครับ จากตัวอย่างเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องเทียบออกมา พบว่าได้ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ เราได้ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 19.2 เพราะฉะนั้น x ตอนนี้มีมิวเท่ากับ 19.2 นั่นเองนะครับดูจากคิดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้แล้ว เมื่อคุณรู้แล้วนะครับ ฟังก์ชัน ความน่าจะเป็นคืออะไรครับ Fx เท่ากับ e กำลังลบ 19.2
เจ
19.2 กำลัง
เจไม่ใช่พวกมัน
ด้วย x
กูบอกคน
ซึ่ง x ก็จะมีค่าตั้งแต่ 0 1 2 ไปเรื่อยๆทำไมไปเรื่อยๆ x คือนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวอ่าวคุ้งกระเบน เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะทราบได้ไหมว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาอีกกี่คนทราบได้ไหมไม่ได้ครับนี่คือสาเหตุที่เขาบอกว่ามันไปเรื่อยๆนะครับหรือก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันเมื่อกี้เนี่ยไอ้ข้อเนี้ย x แทนลูกค้าที่มาทานไอติม1วัน เราสามารถทราบ คาดเดาไปได้ไหมว่าจะมีลูกค้ามากินไอติมกี่คนวันนี้บอกได้ไหม บอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาบอกว่า x มันไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึงเราบอกไม่ได้นั่นเอง นะครับ อ้าว เมื่อได้ฟังก์ชันแล้วเขาให้คุณหาความน่าจะเป็นที่อะไร 4 วันจากนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากกว่า 5 คนนะครับ เขียนยังไง x มากกว่า 5 คนนั่นเอง เพราะฉะนั้นถามว่า x มากกว่า 5 x มีค่าอะไรบ้างครับ 6 7
ไปเรื่อย
8ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ
อย่ามาดูอย่ามาดู